คุณจันครับ คุณจัน
มันไม่ใช่ค่ะ
แต่
จันจะนอนที่นี่
แต่ว่าคุณนอน อ๋อ เข้าไป อยากนอนก็นอนไป
คุณศิวา คุณนอนหรือยัง
หายแล้ว ผมอาบน้ำอยู่ครับ
คุณอาบน้ำชุดนี้เหรอ
คือ ผมกำลังจะอาบน้ำไง
เรื่องวันนี้ที่ออฟฟิศอะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะหลอกคุณแต่ว่าฉัน
ไม่เป็นไรผมไม่ได้โกรธอะไรคุณ
แต่ฉันจะบอกคุณเรื่องบริษัทเหล็กมารุต
อ๋อ อะไรจ๊ะคือผมว่าเรา ค่อยคุยกันดีกว่าไหม
ดูเหมือนว่าคุณไม่ค่อยอยากคุยกับฉันเลยนะนี่คุณโกรธฉันนี่
เอางี้ดีกว่า เรามีอะไรค่อยไปคุยกันที่เรือนผึ้งหลวงของเราดีกว่าไหม
ไม่จันไม่พี่ศิวา พี่ศิวาจะไปไหน พี่ศิวาจะไปไหนคะพี่ศิวาอืม
คือผมอธิบายได้นะ ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดแน่นอน
พี่ศิวา ฮัลโหลอะไร
จันแจง
เออพาอะไรพาอะไรฟังผมนะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคือผมโทรหาคุณจันแล้วคุณจันเขาเกิดปัญหาขึ้นผมเลยพามานอนที่นี่จริงๆนะ
แล้วทำไมต้องห้องนี้
ผมให้เขานอนที่ห้องรับแขกแล้วเขาก็ขึ้นมาเองอ่ะ
แล้วยังไงต่อ
ก็ไม่แล้วยังไงผมก็จะต้องปล่อยให้เขานอนที่นี่แล้วก็ ผมก็ไปนอนคุณที่เรือนผึ้งหลวงไง
ไม่ห้ามพี่ศิวาไปไหนทั้งนั้นไม่อย่างนั้นนะก็จะจะตายให้ลั่นบ้านเลยไม่เอา
คุณจันครับ
ไปไหนเลยไม่ไหนอ่ะ
คุณ คุณจัน พาอะไร ใจเย็นนะ ผมไม่ได้มีความคิดอะไรแบบนั้นเลย ไม่ใช่นะพาอะไร คุณใจเย็นก่อนสิ
ขอให้พวกคุณ มีความสุขก็แล้วกัน
เออพาอะไร
พี่ศิวาห้ามไปไหน
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
นอนด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ
คุณว่าไงนะ
หรือว่าคุณจะนอนกับจันแจงสองต่อสอง
นอนด้วยกันน่ะดีแล้ว
ฮะ
ก็นอนด้วยกันทั้งหมดไง ผมไม่ทำอะไรนะโอ้
ขอแก้วหนึ่ง
นี่ อยู่เฉยๆได้ไหมเดี๋ยวก็ปล่อยให้โปซะเลยอยู่เฉยๆ
อืม
เสร็จแล้ว คุณก็รีบมานอนได้แล้วดึกมากแล้ว
อืม
ซ่อนในรหัสลับที่มีอยู่ในใจ